เนี่ยได้ข้ามไปหอ
ฮะ
เอางัวไปเลี้ยงกลางนะ
มันก็เตียวไปให้กันนะเหมือนจะเลิกหรอครับ
แสดงว่ามันเหมือนเลิกติ
หนูอันหยอขาไก่อันอย่างครับ วันนี้พาหนูเอลีนมากินข้าวร้านอาหารริมคลองนะลูก นะครับ ร้านอาหารริมคลองนะครับ หน้าดำเลยแม่จอยหน้าดำ ร้านอาหารริมคลองหนูเอลีนก็นอนริมคลองนะลูก มายิ้มโชว์หน่อย ขาลงแล้วกะนะไม่เอาขาขึ้น เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมลูกเดินทางมา หลายร้อยโลสนุกว่าเป่า สนุกว่าเปล่า พูดกับเพื่อนๆหน่อยสิลูก สนุกว่าเปล่าครับ ไม่สนุกเหรอครับ อ๋อรับสุดแตงมาหันอย่างอะได้เขาได้หันอย่างอะได้ก็รับ ขึ้นรถก็รับ พอบ้านพอเมืองมันพ่องกะ พอบ้านพอเมืองมันพ่องกะนี่ล้อบ้านเมืองเปิ้ลอ่ะ น้ำกว้างขนาดนั้นน้ำลำคลองเลยเหรอ กว้างมากๆเลย พ่อมาที่นี่พ่อไม่ถึงลุงตู่เลยอ่ะ ลุงทนายตู่อ่ะลุงตู่ที่อ้วนๆที่มาแอวหาเฮาอ่ะ พ่อของน้องพี่แพตตี้นะครับ พ่อเคยมากินข้าวกับ ลุงตู่ที่นี้11 โมงเมื่อคืนละ10 โมง 4-5 ทุ่มแล้วครับวนซอกกินข้าวกันแต่ไม่ใช่ร้านนี้นะร้านปูน ข้ามขัวไปแหมลายที่นั่นมานั่งกินกับลุงตู่ กินกันประจำร้านพอจะปิดแล้วขับรถไปเชียงใหม่กันนะตอนนี้เราอยู่ตากนะ จังหวัดตากอำเภอเมืองจังหวัดตาก น่า ก็เลยถ่ายคลิปนี้ให้หนูเอลีนเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย พ่อเคยมาแถวๆเนี้ยกินข้าวแถวเนี้ยพอเมื่อค่ำเมื่อคืนแล้วพอเดิกแล้วไปทำงานกับลุงตู่ลูกกรุงเทพ ขี่รถขึ้นมากัน ออกจากกรุงเทพประมาณเที่ยงบ่ายโมงอ่ะมาถึงนี่ก็ 5-6 ชั่วโมงเนาะ
ชุบแป้งทอดค่ะ
บ่ใจ้เตี้ยงละ ออกมาค่ำละกะ มาถึงนี่ประมาณ 10 โมง 11 โมง บ่ฮู้ว่าออกตอนกี่โมงเนาะ ว่าออกตอนเย็นก็บ่ฮู้ ขับรถมาด้วยกันสองคนเนี่ย นั่นเป็นแต่ก่อนนั้นเนาะ แล้วบัดเดี๋ยวนี้เฮามากับแม่จอยนะ แม่จอยไปอยากกินข้าวนั่ง ตอนนี้เฮามากับแม่จอย ถ้ามาแหมรอบเฮาก็นึกถึงลุงตู่แล้วก็นึกถึงแม่จอยนะลูกเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เอลินก็บ่อู้บ่จ๋าเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จะอู้หยังกับเพื่อนๆ ละ งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ ลอกลิ้นแหม ลอกลิ้นโชว์ หายใจเต๊อะ